สวัสดีครับหนุ่มนิสสันเองครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมปุณณวิถีครับร้านนี้มีส่งมอบรถครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนิสสัน Kicks รุ่น E นั่นเองครับวันนี้เป็นลูกค้าเก่าครับเป็นบริษัทเกี่ยวกับรถเช่านะครับก็เป็นการส่งมอบพร้อมป้ายขาวเพราะว่าต้องการให้จดทะเบียนเลยเพราะต้องการไปให้ user ใช้ครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู Kicks E Standard เป็นยังไงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมจะขาย Kicks E ในกลุ่มลูกค้าทั่วไปอ่ะก็จะตกแต่งเปลี่ยนจอเปลี่ยนเบาะหนังก็มักจะไม่ค่อยได้มีโอกาสให้เห็นในส่วนของตัวรูปร่างหน้าตาเดิมๆว่าเอ๊ะ Kicks E จริงแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับส่วน Kicks E คันที่จะพาไปชมนะครับก็เป็นตัว E เริ่มต้นของ e-power นะครับราคา เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าร้อย นะครับซึ่งถามว่าระบบการขับเคลื่อนมอเตอร์แรงม้าช่วงล่างอย่างเงี้ยมันก็ เหมาะการใช้งานเพียงพอแล้วนะครับถ้าใครอยากใช้ในส่วนตัว e-power แต่ไม่อยากสนใจออปชั่นพิเศษอื่นๆเนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจกันทีเดียวเลยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกันโอเคนี่คือคันที่อยู่ข้างหลังผมคือ Kicks E นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ Kicks E เนี่ยจะมีไม่ครบทุกสี Kicks E จะมีสีบรอนซ์เงินสีดำนะครับสีเทาเทานกพิราบเทาเข้มอ่ะซึ่งราคาจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน แล้วในส่วนของตัวสีขาวมุกนะครับราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเอ่อเดี๋ยว พามาชมนะครับรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกของตัว Kicks นะครับก็จะเหมือนกับ Kicks รุ่นอื่นๆนะครับซึ่งอย่างข้างๆเนี่ยเป็นรุ่น วี แอล นะครับอันนี้คือรุ่น E ซึ่งสังเกตล้อแม็กเหมือนกันนะครับลายเดียวกันแต่สิ่งที่สังเกตได้เลยคือในส่วนของตัวรุ่น E เดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับในขณะที่รุ่นท็อปมีไฟตัดหมอกแล้วนั่นเอง ภายในดีกว่ามีอะไรบ้างภายใน เดิมๆของรุ่น E ครับภายในเป็นเบาะผ้าลักษณะแบบนี้ ลายผ้าของตัว Kicks นะครับอาจจะมืดหน่อยเพราะเราอยู่ใต้อาคารข้างนอกฝนจะตกอีกแล้ว นี่คือเบาะผ้านะครับซึ่งข้อดีของเบาะผ้าก็คือ มันไม่อมความร้อนนั่นเองนะครับเวลาเราจอดรถตากแดดขึ้นมาเนี่ยปุ๊บก็เบาะผ้ามันจะไม่ร้อนนั่นเองแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดในกรณีเรามีเด็กเล็กมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อมฝุ่นนะครับแล้วก็บางคนถ้าเกิดแบบมีลูกน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีอะไรเลอะเปียกมันก็จะเป็นกลิ่นอับได้นั่นเองนี่คือวิธีการ ดึง พับเบาะนะครับ ไปดูกันข้างในต่อ ในส่วนของตัวระบบที่เป็นอำนวยความสะดวกอย่างเช่นกล้องเครื่องอะไรมันก็จะไม่ได้มีนะครับพวกกล้องรอบทิศทางหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่ได้มีให้อยู่แล้วหน้าตาของวิทยุก็คือเดิมๆ ทำมาเพื่อให้เสียตังค์จริงๆแต่งเพิ่มนะครับแต่บางคนถ้าเกิดไม่ซีเรียสก็ไม่ได้สนใจแบบนั้นก็ไม่ต้องทำนะครับไฟต่างๆภายในส่วนของตัวรถอะมันจะเป็นไฟแสงสีไฟแบบนี้ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับถ้าเกิดในส่วนของรุ่น V หรือ วี แอล เนี่ยไฟจะเป็นแสงขาวแล้ว แต่ถ้าเกิดตัวรุ่น E ไฟเพดานไฟอ่านแผนที่ แล้วก็ไฟตัวห้องสัมภาระจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยพวกแบบนี้จะเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นผ้านะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งในส่วนของตัว Stylish Package เหมือนรุ่นพวก วี แอล นะครับ แต่พวงมาลัยก็มี multifunction แล้วนะครับ ในส่วนตัวปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ในส่วนของตัว Cruise Control มีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลเรือนไมล์หน้าตาเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของวิทยุครับ นี่แหละวิทยุก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ เสียบจากทางช่องด้านล่าง ระบบการขับเคลื่อนเบรกมือไฟฟ้ามีให้ Auto Hold มีให้นะครับ โหมดการขับขี่ที่เป็น Drive Mode ที่เป็น Eco Sport Manual มีครบนะครับ อี วี Mode เนี่ย ถึงบอกว่าในส่วนตัวระบบขับเคลื่อนของ e-power มีครบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวการใช้งานก็ใช้ได้เหมือนรุ่น V รุ่น Top อะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าเนี่ยกระจกหลังก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็คอนโซลตัวนี้เป็นหุ้มหนังอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ช่องเก็บของนี่เนี่ยเอาไว้ก่อนอย่าลืมนะครับ ตัวปรับความสูงต่ำของไฟหน้าก็มีให้ระบบ วี ดี ซี นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่มีให้นะครับ Airbag หก Airbag หกจุดเนี่ยมีให้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวระบบการ ขับขี่จะมีในส่วนตัวเบรกฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็เตือนการชนด้านหน้านี่ Parking Aid จะมีแค่ในส่วนตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังด้านหลังแค่นั้นเองครับ โอเค ระบบเตือนในส่วนของตัวหลับในนะครับอะไรพวกนี้ก็มีมาเป็น standard เหมาะเหมาะคุ้มถ้าเกิดใครอยากได้ e-power ไปลองใช้โดยที่แบบไม่อยากจะเล่นตัวตัวกลางก็ แปดแสนห้า แปดสี่เก้า นะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ เจ็ดแปดหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันก็ กินน้ำมันอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยพอกันก็ได้ความประหยัดเข้าไปใช้งานนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ภายในด้านหลังก็จะมีความเหมือนกันนะครับ แต่ที่บอกไฟตรงไฟตรงนี้เป็นไฟแสงสีส้มนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวพวกชุดฝาลมยางเหมือนกับรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ ถ้ารุ่น วี แอล ไฟท้ายจะเป็นแถบยาว ระบบเบรกดิสเบรกก็ยังคงเป็นสี่ล้อให้เหมือนกับรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับการหยุดนิ่งช่วงล่างการทรงตัวอะไรเงี้ยก็จะมีสมรรถนะที่เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ และนี่ก็คือ นิสสัน Kicks รุ่น E รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคา เจ็ดเจ็ด เก้าเก้าร้อยนะครับอ่าอย่าลืมอีกอย่างมอเตอร์ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ เป็น e-power Gen สอง แล้ว เพราะฉะนั้นก็อัตราเร่งอัตราเร่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับ อัตราเฉลี่ย หรือถ้าเกิดใช้ในเมืองเนี่ยได้ถึง ยี่สิบหก กิโลลิตรนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ใครชอบรุ่นนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อยากซื้อรุ่นนี้ก็แอดไลน์คุณหลวงได้นะครับ ตัวนี้แคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้นะครับ สี่ ปีรุ่น E ก็มีแล้ว เมื่อก่อนรุ่น E ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือรุ่น E ก็มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เราด้วยเช่นกัน เพราะอุปกรณ์ตกแต่งครบ ถ้าอยากได้แบบแต่งครบตามคลิปที่ผมเคยทำก็ยังมีให้อยู่และได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ